ชลบุรีเปิดตัว CHONBURI PROUD มาตรฐานสินค้าท้องถิ่น สร้างความมั่นใจผู้บริโภคระดับโลก นายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้เป็นประธานในพิธีมอบใบอนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์มาตรฐานผลิตภัณฑ์และบริการ ชลบุรีแบรนด์ แก่ผู้ประกอบการท้องถิ่นกว่า 100 ราย ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากการประเมินคุณภาพสินค้าและบริการตามมาตรฐานที่กำหนด โดยมีนางเอกอนงค์ บัวมาศ พาณิชย์จังหวัดชลบุรี หน่วยงานราชการ และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโครงการดังกล่าวนะคะ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมศักยภาพการผลิตของผู้ประกอบการในจังหวัดชลบุรี โดยเน้นสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพสินค้าให้กับผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีการจัดงาน CHONBURI PROUD EXPO 2024 ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้าและบริการชั้นนำจากจังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 22-24 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้พบปะกับผู้ซื้อและนักลงทุน นายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรียังกล่าวในพิธีด้วยนะคะว่า ตราสัญลักษณ์นี้เป็นตัวแทนของคุณภาพและเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของชลบุรี ซึ่งเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาสินค้าและบริการให้เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับประเทศและระดับโลก เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยในตลาดยุคปัจจุบัน เพื่อสนับสนุนความก้าวหน้าของเศรษฐกิจท้องถิ่นให้เติบโตยิ่งขึ้นต่อไป นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน